กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ทุกคนตอนนี้มดถึงโลตัสแล้วนะคะ กำลังจะไปซื้อของ คนเยอะมากเลย ปัญหาก็คือเราต้องรีบซื้อเพราะคุณพ่อบ้านโทรตามแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปใส่บาตร ซื้ออะไรดีอ่ะ <coughs> ชื่นใจมาก อืม ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราก็จะซื้อสไลด์ อันนี้มันกี่ถุง เออ ของโปร เดี๋ยวจะใส่สไลด์นะคะ ชิดชิด อืม ซื้อสไลด์แล้วเดี๋ยวเราไปหากระดาษทิชชู่ เดี๋ยวฟองน้ำ <coughs> ฟองน้ำเดี๋ยวไปซื้อ ดี ไอ วาย ดีกว่า ฟองน้ำล้างจานนะคะ เดี๋ยวไปซื้อ ดี ไอ วาย หรือซื้อกระดาษทิชชู่ อืม ปัญหาคือกระดาษทิชชู่อยู่ตรงไหนดี <coughs> นี่เลยแถวนั้นแหละมา
ใจ เราเจอกระดาษทิชชู่แล้วนะทุกคนนี่ ซื้อไปแบบนี้ไว้ หล่นเลยอะ เขาคงอยากไปกับเราแล้วล่ะ ยี่สิบเก้า ตอนนี้เราได้สองอย่างแล้วนะ จะมีน้ำยาล้างจาน มีกระดาษทิชชู่ แต่เดี๋ยวเราจะไปซื้อ อ่า ผ้าล้างจานแล้วก็ แปรงสีฟันเพิ่มนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะ คนเยอะมาก
ทุกคนมดกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ซื้อของมาจากโลตัสกลับมาตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะ ขอดูดน้ำหน่อยไม่ไหวจริงๆร้อนมาก ร้อนมากไม่พอ รถติดมากทุกคนแบบโอ้โห โลตัสนี่คนอย่างเยอะ ตอนแรกมดข่าวว่าจะไปเดินอ่าเดอะมอลล์ด้วยนะคะแต่แบบเออไม่ไหวแล้วอากาศมันร้อนแล้วแบบ ไม่สบายด้วย เราไปซื้อของเตรียมอ่าไปใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ แต่ตอนนี้ได้ของไม่ครบนะ ได้ไม่แก้กระดาษทิชชู่ แล้วก็สไลด์ <laughs> ได้มาสองอย่าง เดี๋ยวจะไปซื้ออ่าผ้าล้างจานเรียกอะไรสกอตไบรท์ จะไปซื้อผ้าล้างจานแล้วก็อ่าแปรงสีฟัน แล้วก็จะใส่เงินนิดหน่อย ทำแค่หกชุดนะคะ ไม่ได้ทำเยอะ ก็คือจะให้น้องณิรินไปร่วมใส่บาตรพรุ่งนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวมดซื้อของครบแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่เราอ่าใส่ถุงกันนะคะ มันก็คือมีถุงอยู่แล้วแหละ ของปีที่แล้วถุงที่แบบว่าใส่ เอามาทำเป็นชุดๆๆแล้วก็เดี๋ยวผูกโบไว้มันสวยเนาะ เดี๋ยวมาเจอกัน ตอนที่เตรียมของเลยนะคะ ก่อนที่ไปซื้อของมดก็ได้ไปเอฟชุดมานะทุกคน เอฟมาอีกแล้ว เป็นมือสองได้มาสองตัวนะคะ ตัวละยี่สิบบาท นี่ <coughs> สีชมพูหวานแหววแล้วแบบยี่สิบบาท คอแบบว่าน่ารักมาก นี่ น่ารักนะทุกคนเนาะ เอาไว้ใส่เล่นอยู่บ้าน แล้วก็ได้มาสีเหลือง สีเหลืองอีกหนึ่งตัว นี่จะใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าลูกเล่นด้านล่างมันน่ารักดี แล้วที่แขนก็น่ารักนะ อันนี้ตัวละยี่สิบนะคะ เป็นมือสองนะทุกคน แอบไปเดินแอปที่แลนด์มานิดหน่อย <laughs> ก่อนจะแวะไปซื้อของนะ แอบไปเดินแอปที่แลนด์มา แล้วก็ได้อันนี้มาด้วย อันนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันกำลังเซลล์ทุกคนตัวละหนึ่งร้อยบาท อันนี้เดี๋ยวมาไว้ใส่วันที่ไปทำงานวันพุธนะคะ ตอนแรกมันเปิดทำงานวันที่สองนะคะ แต่วันที่สองอ่าโรงเรียนน้องนิรินก็ยังไม่เปิดนะคะ มดก็เลยลาหนึ่งวันนะ จะกลับใต้ก็ไม่ได้กลับนะทุกคน แล้วแบบว่า เหนื่อย เพราะว่ามันเดินทางไกลด้วย แล้วมันมันเหนื่อยนะ เพราะว่านิรินก็ไม่สบาย ก็เลยไม่ได้กลับ นี่ ร้อยหนึ่ง น่ารักไหมทุกคน แบบว่า น่ารักมาก แล้วก็ได้สีขาวมาด้วยนะ เดี๋ยวจะซักเลย สีขาวนี้คือจะซักเลย นี่เป็นกระโปรง เป็นชุดเดท เป็นเดทนะคะทุกคน นี่เป็นเดทกระโปรงยาว เดี๋ยวจะซักเลยนะจ๊ะ ไว้ไปใส่บาตรพรุ่งนี้ เตรียมพร้อมมาก ใส่บาตรวันแรกนะคะ ต้องใส่ผ้าใหม่ๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซักชุดใหม่ให้น้องนิรินด้วย จะได้ใส่ชุดใหม่กันทั้งบ้านเลย <sighs> ไม่ไหวแล้วทุกคน <sighs> ผมไม่สบายแล้วมันทรมานมากเลยเนาะ อืม แสบจมูกอ่ะ <sighs> จะจาม ไปแล้วนะ แกมาเมาส์เฉยๆ แวะมาเมาส์เฉยๆ เดี๋ยวมาเจอกันตอนแพ็คของใส่บาตร ตอนนี้ของยังไม่พร้อม จั่ว มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำชุดไปใส่บาตรกันนะคะ ตอนนี้ซื้อของมาครบแล้วนะ มันก็จะได้ไปซื้อ จะมีที่ล้างจานนะ ฟองน้ำ แปรงสีฟัน แล้วก็ cotton bud เพิ่มมานะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มห่อกันเลย มดจะทำแค่หกชุดนะคะ
นี่ ก็จะใส่ถุงนะคะมดไม่แน่ใจว่าถุงขนาดเท่าไหร่นะจำไม่ได้อะซื้อมานานแล้วถุง เราต้องตัดก่อน ไม่รู้จะตื่นทันได้ไปใส่หรือเปล่าต้องทันแหละเพราะว่าเขาใส่ตั้งตั้งแปดโมงครึ่ง เรามาเตรียมแกะของกันก่อนนะ <coughs> สวยส่งท้ายปีกันเลยทุกคน ไม่ไหวเลยตอนนี้คือปวดหัวมาก ปวดหัวมากมาก
อันดับแรกมันก็จะใส่นี่สไลด์ลงไป ใส่ชู่ แปรงสีฟัน แล้วก็ คัตเติ้ลบัด แล้วก็ฟองน้ำ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผูกด้วยยาง เราก็จะมาผูกด้วยยางนะ เสร็จแล้วหนึ่งชุด เดี๋ยวเราก็จะมาผูกโบนะ โบก็คือซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะทุกคน ยังเหลืออยู่ น่าจะพอนะ ภาวนาว่าให้พอ เพราะว่าถ้าเกิดไม่พอก็คือจะไม่ออกไปซื้อแล้วนะทุกคน เพราะตอนนี้คือหมดพลังมาก อ้าว ตั้งกรรไกรไว้ไหนแล้ว <coughs> อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาผูกโบนะ เดี๋ยวเราใส่ถุงให้หมดก่อนแล้วกัน เพราะหากรรไกรไม่เจอ อ่ะ เจอแล้ว อ่ะ ผูกโบ ตัดริบบิ้นมานะคะ แล้วก็ผูก <coughs> อืม โอเค อ่ะ คือมันไม่ได้ผูกเป็นโบแบบนั้นนะ ผูกแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวจะตัดซ้ายขวาแล้วก็
อืม นี่แล้วก็จะตัดเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะทุกคนน่ารัก ปีที่แล้วมดก็ไปใส่สองคน Nirin นะคะ ลุงไม่อยู่ ลุงกลับใต้ แต่ปีนี้จะได้ไปใส่ทั้งสามคนนะอ่ะเสร็จแล้วหนึ่งชุดแล้วเรามาทำชุดต่อไปเลยค่ะ <coughs> สีส้ม เสียงลิง ถุงสุดท้ายแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็อยากแบบปวดหลังมาก เวลาไม่สบายก็คือแบบไม่อยากทำอะไรเลยนะทุกคนเนาะแต่ว่ามาจะข้ามปีแล้ว ขอให้เริ่มต้นด้วยดีๆ อืม ไป โบเกือบไม่พอแล้วทุกคน ดูดิ โบเหลืออยู่ตุ๊ดเดียว ทุกคน
ครบแล้วนะคะ ตอนนี้หกถุง โอ้ยครบแล้วค่ะ มาทำเสร็จแล้วนะคะหกถุง อันเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอกันตอนไปตักบาตรนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
สมาทานศีล
อ่าพร้อมกันตั้งใจ สมาทานศีลนะ
อ่าสมาทานศีลพร้อมกันได้ไหมคะ ได้นะคะ สาธุมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ต่อไปก็ตั้งใจกรวดน้ำถวาย
ต้นปีใหม่ด้วยการล้างรถนะจ๊ะ เกวลิน เกวลิน เกวลินยืนนิ่งเลยเกวลิน เกวลิน เป็นไงอะ เกวลินเป็นไง เกวลินช่วยล้างรถไหม พ่อระวังนะไม่อย่าพาแม่นะไม่อย่าพาแม่วิ่งวิ่งวิ่ง เกวลินกลัวเหรอเฮ้ เกวลินกลัวน้ำเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมดก็ได้ไปใส่บาตรแล้วนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเลย เพราะว่าไปคนเดียวนะ น้องนิรินอาบน้ำแต่งตัวแล้วเขาไม่ไปนะคะ มดก็เลยไปคนเดียวแบกอ่าของไปใส่บาตรคนเดียว ก็เลยถ่ายมาให้ดูนิดหน่อยตรงที่แบบว่ากำลังนั่งสวดแค่นั้นแหละก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมาก หลังจากสวดอ่าใส่บาตรเสร็จก็ไปล้างรถ พารถไปล้างแล้วก็กลับมานอนนิดนึง แล้วก็อ่า ไปเปลี่ยนตั๋วรถไฟ เดี๋ยว สิ้นเดือนนี้กะว่าจะกลับบ้าน <laughs> หาฤกษ์กลับบ้านอีกรอบนึงนะทุกคน ก็เลยไปเปลี่ยนตั๋วรถไฟไปเดินซื้อเสื้อผ้านิดหน่อย งั้นขอตัวไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ